เล่นด้วยกดในห้องเลยนะใครที่อยากเล่นนะ
แท้ที่ขอสัญญาจริงแท้
ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์ก่อนดัน stream อาหลังก่อนครับ
ฮักจริงแท้ สอยสอยพี่น้องฟังสอย
ใครเข้ามานะผมนะใครเข้ามาก็คอมเมนต์หน้า stream เลยรายงานตัวเลยนะครับผมก็สวัสดี FC ทุกคนนะครับผม FC จากสปปลาวผู้ใดมาจากสปปลาวยกมือแน่ว้าวนะครับผมแล้วก็ FC จากกัมพูชา FC จากเขมรนะครับผมแล้วก็ FC จากกะเหรี่ยงนะครับผมนะขอบคุณทุกคนที่มาติดตามแล้วก็ FC จากประเทศไทยเลยนะขอบคุณที่มาติดตามเพจเล็กๆเพจนี้ด้วยนะครับทุกคนนะเป้าหมายปีนี้นะไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าแต่ก็ จะตั้งใจทำให้สุดนะครับผมก็คือเป้าหมายก็คือ ห้าหมื่น ห้าหมื่น subscribe หรือ ห้าหมื่น ผู้ติดตามนะตอนนี้ สามหมื่นสี่พัน จะ สามหมื่นห้าพัน ละ เหลือเวลาอีกห้าเดือนนะผมไม่รู้ว่าจะได้เปล่าแต่ก็
Thanks for the follow.
นั่นแหละเป้าหมายของผมนะทุกคนก็ช่วยกันติดตามผมด้วยนะใครที่มาใหม่เนี่ยเพิ่งมาดูเนี่ยติดตามผมเลยนะติดตามไม่พอนะเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเปิดการแจ้งเตือนของอาหลังทั้งหมดครับเวลาลงคลิป
Thanks for the follow.
เวลาลงรูปกวนตีนเวลาขึ้น stream เวลาลงรูปปั่นๆนะทุกคนจะได้เห็นแล้วแบบบอกเลยว่ามีแต่สีสันแน่ๆติดตามแล้วไม่ผิดหวังครับ
ไงฮะทำซ้ำนี่ถามสี่ไปทัวร์เนาะซ้ำนี่กับมาซอย
นะแชร์แล้วครับผมขอบคุณครับ แล้วทางนี้เด้อฮะไอ้อย่างทางนี้อ่ะ
อ้าว โอ้ยอีหลาเอ้ยแม่ตัวเฮ็ดบาปตัวเนาะแม่ตัวนี้มันซัวอีหลี
เดี๋ยวนี้เก็บมาโทรศัพท์ก่อน
เอาหันนี่เอายังเอาบ่เป็นลูกไผ่นอกคือมาสวยเทละนางละมางามเทละน้องเทละนั่นละมีละแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไป
เอาบอเอาบอเอาเอาอยู่เอาอยู่
เอาไหมคนรอซ้ำอายเอาบ่
มีผัวหรือยัง มีผัวหรือยังอ่ะมีผัวหรือยัง
มักบ่เอาไหมเอาเปล่าผิวขาวขาวแล้วสูงยา
อ้าวอ้าวเฮียสายบุรี
วอาดลาดปาดโทปาดละเป็นตาอ่อนสอนท่านได้เห็นท่านได้ยังละอ่อน
Thanks for the follow.
โอ้ยโทรศัพท์ร้อนอ่ะ
ตั้งแต่น้อยสิคอดมเบิ่งก่อนเห็นแต่น้อยสิคอดมเบิ่งก่อนเดียวนี้งามพละมิละแฟนแล้วไปเอามีละไปมีแฟนแล้วไป เอาไหมคนรอซ้ำอายเอาได้บ่ละนางเอามาน้องมาแล้วมาเป็นปัญญาของพี่ได้ไหม
เอาบอเอาบอ
พี่จะพาไปขึ้นรถไฟเยอะเยอะพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปเราจะถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บ่ละน้อง
พี่จะพาไปขึ้นรถไฟ ช็อตนี้แน่เลย
ไปบ่ล่ะ
ไปน้ำพี่บ่ละน้องพี่บ่ได้สมองพี่สิพาไปเที่ยวหากน้องคนเดียวพาเดียวใส่ก็ได้และใจอายนี่แม่นนี่นอนนะนั่นน่ะละนอนในดินนะนั่นน่ะละนอนในดินนะที่ขอสัญญาจริงแค่ที่ขอสัญญาจริงแค่
ไปแล้วน้องบ่ไปก็บ่ไปบ่ได้ ปึ๊บ เฮ้ยมึงทำไมพับจอเองอ่ะ อย่าล้วนดิครับ
เพลงไหมครับเพลงไหม ปาม
มาจบแล้วนะครับผมนะใครอยากเล่นนะครับผมช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์นะครับผม
เอามาสตรีมด้วยพี่ชายไหนว่าหยุด
เอามา stream ด้วยเหรอพี่ชายไหนว่าหยุดนะครับผมนะ อ่า stream รอบบ่าย stream อยู่น้องตังแต่กลางคืนไอ้อะไรของมันเนี่ยปุ่ม home เลยเนี่ยนะ กลางคืนเดินทางน้องตังน้องน้องชายนะครับผมสวัสดีน้องตังด้วยนะ รอบบ่ายยัง stream อยู่แต่กลางคืนไม่ได้ stream นะเพราะว่าพี่จะเดินทางเดินทางตีหนึ่งเดินทางตีหนึ่งนะครับผมมาใครจะเล่นนะครับผมใครจะลง rank ครับผมมามาเล่นเกมกันนะใครที่ไม่มีตี้มาเล่นกับอาหลังได้เลยนะ supporter ของเขาตี้คนดูเลขห้องด้านบน rank Diamond ไอ วี ขึ้นไปนะคนดูนะเปิดไมค์ทั้งเกมโหลดทรัพยากรแผนที่ให้ครบด้วยนะครับผมนะแผนที่ตรงนี้ดาวน์โหลดให้ครบเลยนะนะมาคนดูกดเลขห้องมาครับก่อนก่อนเข้ามาก็เลขห้องด้วยนะ ป่าน้อยเด้อครับไก่มึงอะครับไก่กูไม่ได้ไก่มึงอะไก่ครับ เอ่อลุงจิมผมออกจะตึงใครบอกว่าไก่เออมันไม่รู้เรื่องเลยอะอ้าวเฮ้ยน้องน้องน้องเต็มแล้วน้องไอ้น้องคนนี้ไม่ทันเดี๋ยวเกมหน้ากดมาใหม่นะ ไอ้น้องตังน้องตังมานี่หว่าไอ้น้องตังมาเอ้าตังมันไปเข้าทีมใครอ่ะ เอฟ ซี มาแล้วครับตะวันรักไทยสวัสดีครับผมอัตรายิงหัวเท่าไหร่ครับผมอัตรายิงหัวเหรอพันเปอร์เซ็นต์ครับน้องพันเปอร์เซ็นต์ครับสวัสดีน้องณัฐวุฒินะรับ add หน่อยครับผมนะสวัสดีน้องศิลวิทย์ขอบคุณมาป้าจากน้องตังและก็พี่เบนห้าร้อยดาวสวัสดีครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
พี่จิมพี่จิมสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่จิม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยตังมันอยู่ทีมใครเนี่ยก็ทีมใครตังอยู่ทีมใครเนี่ยอยู่ตี้ไหนเนี่ย
มานี่มานี่มาเล่นด้วยกันมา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 
นะ ทางนี้เด้อทางนี้เด้อทางนี้ฮะอะไรคือทางนี้อะน้องมุก ชาไทยสาวลาวคนนี้โสดนะแชร์แล้วครับผมขอบคุณครับขอเล่นด้วยครับพี่คนลาวครับผมนะ
อ๋อใครใครไอวะน่ะ
กดเลขห้องเลยฮะกดเลขห้องมาเลยนะผู้ใดมาจากสปปลาวฝากแชร์ stream เขากลุ่มสปปลาวให้เนี่ย
โคตรดังเลย
พี่แบกสี่สี่หน่อยครับผมนะแบกสี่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 ผมไม่เล่นครับผมเล่นแต่ rank ใหญ่ครับสี่สี่ถ้าถ้าอยากให้แบกนะไปบอกมือขวาผมเลยครับนะพี่หมวดสวัสดีพี่หมวดครับ เอฟ ซี จากภาคใต้ เอฟ ซี จากนครศรีธรรมราชนะครับผมสวัสดีพี่หมวดด้วยนะ ตอนบ่ายหนูโดนตี้พี่ยิงยับเลยพี่จิมนะ
ไม่พี่คุณรอ
ไม่ใช่พี่ยิงเอ้ยไม่ใช่พี่ยิง พี่ไม่ใช่พี่เล่นพี่ไม่ได้เล่นครับพี่เล่นแค่ใน stream น้องน้องงอแงน่าจะเป็นมือขวาผมนะน่าจะเป็นน้องหวังนะฮะ น้องโอบิมาแล้วครับพี่ชายสวัสดีครับไก่ไก่ไก่ตัดอ้าวบอกแล้วว่าอย่าพิมพ์คำหยาบ
ไม่พี่
มึงเจออาหลังแอร์ไลน์ไปเลยมึงไอ้เวนไอ้สัตว์นี่ด่าก่อนไปด้วยมึงโดนอาหลังแอร์ไลน์ไปซะสวัสดีครับอาร์มี่
พี่
เอฟ ซี จากสปปลาวนะมาแล้วน้องโอบินะครับเล่น เอ เค กับซองควงให้ดูหน่อยครับผมเปิดเกมแรกนะเปลี่ยน เอ เค เป็นสกาได้ไหมครับผม เอ เค โคตรบูดเลยครับโคตรเบาอ่ะ นะขอเพลงซึ้งๆหน่อยครับผมนะจบไปแล้วครับพี่ชายพี่เลพี่เลเปลี่ยนจากขอเพลงมาลงแรงกันดีกว่าครับโทรศัพท์ร้อนอ่ะ โทรศัพท์ร้อนอ่ะรวนเลยเนี่ย แล้วไอ้ตังมันอยู่ทีมใครเนี่ยเข้าไปทีมใครเนี่ย ไอ้ตังออกมาเร็ว เออไก่พวกนี่คนพิมพ์น่ะเออด่ามันนี่ด่ามันเนี่ยกดเลยอ้ายนะอ้าวเดี๋ยวน้องตังเดี๋ยวรอเกมตั้งแล้วกันไป เฮ้ยดาวตกซ่วมน้องเปิดไมค์ได้ไหมเนี่ย ไม่กูบักหรอ
ไม่บักไม่บัก
ครับพี่
เออเปิดไมค์ได้ไหมเปิดไมค์ได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ลำปางอ๋อประเทศไทยประเทศไทยประเทศอะไร
อ๋อผมเป็นคนลาวครับ
เป็นคนลาว อ้าวทำไมทำไมทำไมมันอยู่ลำปางอ่ะ
ครับ อ๋อผมเลิกไปมั่วเลยครับ
ผมเลือกผมเลือกไปมั่วเลยครับเออเออเออไม่เถียงแล้วน้องไม่เถียงแล้วโอเคโอเคโอเค
เอาพี่ตังออกกลุ่มแล้วนะ
ตั้งออกกลุ่มยังอ่ะ เออเฮ้ยน้องน้องน้องเดี๋ยวเกมหน้ากดมาเด้อว่าเกมนี้พี่ให้น้องตังมา รักนะน้องชาย
แค่มีแค่
อ่าเปลี่ยนเอา เอ็ม สิบสี่กับซองควงก็ได้อ่ะ
ความรักมันพอ
ได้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 ถ้า เอ็ม สิบสี่ กับซองควงอ่ะได้โอเค ตังเข้ามาอย่างไรตังไปอยู่กลุ่มใครวะ ร้องงาน
ไม่ผมไปคุยผมไปคุยกับตัวเปิดมา
อ๋อตัวเปิดตัวเปิดตัวเปิด ตัวเปิดนี่คือใครอ่ะใครเป็นคนเปิด
อ้นไงพี่อ้น
อ๋อแล้วใครปิดอ่ะ
อ้นตัวเปิดอะ ผมเนี่ยแหละเป็นคนปิด พี่พี่คิดดูพี่อ้นเมื่อคืนผมไปเล่นใช่ปะ
<laughs> เออ
เออผมไปเล่นอ่ะเกมสุดท้ายตอนแปดโมงเก้าโมงอ่ะ ไม่เสียงงอมกันหมดเลยพี่ไม่ไม่มีใครเล่นเอาอะไรกันแล้วอ่ะโดนบอดตบกันหมดเลยเอ้ยไม่ใช่ดิโดนตี้ละเอยโดนตี้ปักธงอ่ะปักธงปักธงจริงนะพี่ไม่ใช่ปักธงแคน ตบยับเลยโดนตี้ปักธงปักเอย
ใครมันจะไปไหววะขนาดตีห้าพี่ยังตายเลย แบตหมดหลับคามือเลยอ่ะ
ก็เล่นก็เล่นตั้งแต่นู่นอ่ะ เล่นตั้งแต่ตีสองวังยันนู่นอ่ะแปดโมงเก้าโมงอะ
ปาดบอกไหวอ่ะพี่บอกเลยพี่น้อง เป็นพี่พี่ก็ไม่เอาเลยแล้วปล่อยแม่งจะตายก็ตายเลย
นี่อยู่นี่อยู่นี่ผมเล่นกับพี่ดีกว่าเพราะว่าวันนี้สักด้วย
มามามาแต่ก็มาไม่นานนะพี่มาไม่นานนะวันนี้พี่มาประมาณชั่วโมงครึ่งประมาณนั้น พี่ต้องไปเก็บของใช่ใช่พี่ต้องไปเก็บของพี่ต้องไปตัดผมพี่ต้องไปซื้อของ
ใช่เหรอ พี่ไม่เก็บของก่อนเอา
พี่ต้องไปนั่นไปนี่พี่ต้องไปนั่นไปนี่ไปเตรียมของนู่นนั่นนี่เยอะเยอะแยะมากมายเลยคลิปไม่ได้ลงเลยอ่ะนะสวัสดีครับป่าโอ๊ตสวัสดีครับผมเข้าแคนครับพี่นะเข้าแคนติดต่อมาเลยครับอายุสิบห้าปีขึ้นไปแต่หกพันขึ้นไปครับกากมึงอะครับกากมึงอะแหละครับกากไอ้ พวกนี้ บอก
Thanks for the follow.
ว่าเอาแรงใดขึ้นไปนะสวัสดีครับพี่กินสามเก้าสวัสดีน้องยิ่งด้วยครับ เอฟ ซี ครับผมขอบคุณครับ เอฟ ซี ทุกคนนะ เอฟ ซี จากพิษณุโลกขอบคุณครับฝากไลค์ฝากแชร์ให้หน่อยครับสวัสดีครับ มึงเลิกพิมพ์ดิคำว่าแก่คำว่ากากมึงอย่าเอาความจริงของตัวเองมาพูดให้พี่สิครับ พวกมึงอะครับกาก พวกพิมพ์แม่งโง่หรือพิมพ์ยังไงให้โง่ ยังไงให้ปูดวะ
สวัสดีครับโอ้
สวัสดีครับพี่
ไม่มีใครได้ยินเลยไม่บักเหรอ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ฮัลโหลฮัลโหลมีใครได้ยินผมไหมครับ
พี่ได้ยินได้ยินได้ยินอยู่
ได้ยินเหรอ